ดีครับพบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับกับผม KruTayval Phupanthong วันนี้จะพาเข้ามาใช้งาน Google AI Studio นะครับซึ่งเป็น AI อีกตัวหนึ่งที่เราสามารถใช้งานกันได้ ตัวนี้มาหน้านี้ก็ให้ปิดตัวนี้ออกไปได้เลยนะครับแล้วก็ไปที่โมเดลฝั่งขวามือนะครับ โอเคที่โมเดลนะครับให้เราเลือกไปที่ไฟล์ Image Generation Experience Mode นะครับตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีปุ่ม Image Editing ซึ่งเราสามารถนำภาพขึ้นมาแก้ไขได้ นะครับเดี๋ยวจะลอง อัปโหลดไฟล์รูปภาพนะครับ ตัวนี้ขอหยุดไปก่อนกดบวกนะครับ อัปโหลดไฟล์เดี๋ยวผมจะไปเลือกไฟล์รูปภาพที่อยู่ใน เครื่องมาเพื่อมา test หรือว่าทดสอบสักอันหนึ่งเดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วกัน นะครับตัวนี้มี รูปค่อนข้างเยอะอยู่เดี๋ยวขอเลือกตัวนี้แล้วกัน เป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ ได้ภาพมาแล้วจากนั้นนะครับเรามาเขียนพร้อมเพื่อใช้งานกับรูปภาพนี้ผมจะเขียนพร้อมว่า ให้นะครับเปลี่ยนสีแล้วกัน เปลี่ยน ให้ เปลี่ยนสีเสื้อ สูท จากสีดำ เป็นสีแดง นะครับ แล้วก็กด รันตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วตัว AI มันก็จะใช้เวลาทำงานประมาณปกติประมาณ10 วินาทีนะครับตอนนี้ก็6 7 8 9ได้9แล้วนี่ได้มาแล้ว นะครับเสื้อสูทเปลี่ยนจากดำเป็นแดงนะครับตามนี้เลยนะครับ โอเค นะครับจากนั้นถ้าเราต้องการใช้งานก็สามารถคลิกแล้วก็ ดาวน์โหลดไปได้นะครับ คลิกที่ภาพดาวน์โหลดไปใช้งานได้เนี่ยปุ่มนี้นะครับดาวน์โหลดนะครับ โอเคหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ